ก็เริ่มเรียกไปไหนวะ
เอาเอาก็ได้ก่อนแล้วกันครับ
สวยไหมอีหอมสวยสวยสวยหอมแม่งยังไง สวยสวยน้องน้องดูสวยเลย ตาสวยอยู่แล้ว เยอะ
อะไรของแกเนี่ยป้าหมื่นห้า
อะไรตะโกนทำไมล่ะ
กดก้าว
แม่ดูตะโกนอย่างเงี้ยทั้งวันเลยแล้วมันก็ไปหาหมอสเตียรอยด์
ซักยังอ่ะ ซักยังอ่ะ
พรุ่งนี้เปลี่ยนชุดดีกว่า น่าดี ถ้าใส่กางเกงไม่ถูกกับพี่เบิ้ล
ไม่จ้ะ น้องรถกะ มันอ่ะ
ไม่ใช่ ถ้า
ระวังรถหน่อย
ว่า ไม่มีชุดใส่ใส่หลบไม่ได้ไหมก็ถ้าจะหาชุดใหม่ก็ให้มันเป็นกระโปรง
ใส่ไปแล้วอ่ะ
เนี่ยเขาใส่มาแล้ว
พี่คะ
ขอหลบทางหน่อยหลบทางไอ้ไอ้หลบทางหน่อย
พี่เจสวัสดีค่ะ พี่บ้านพี่บ้าน
เอ็มมันไม่ยอมใส่ชุดคอนเซ็ปต์
พี่บ้านมันเหม็น
คือถ้าเกิดย้ายอีก
เออย้ายจะ
ว่าแล้ว
ฟ้องอ่ะ
ย้ายอีกรอบไหม
น้ำมันขี้ฟ้องอ่ะ
พี่เริ่มบอกว่ายังไม่ใส่โทรศัพท์อยู่
น้ำมันขี้ฟ้อง
เอ็มคะจัดฝากมา
โอ้ สั่นคือใครนะเดี๋ยว
โอ้ยแรง
น้องมันหายไปเลยอ่ะ น้องมันหายไปเลยอ่ะ
จัดฝากคลิปมา
ไหนไหน
ลงบ้านเขาไม่ล่ะบ้านเดี่ยวเขาไม่ล่ะ
อะไรเนี่ย
หรอแล้วปล่อยให้เอ็มคนเดียวเหรอ
มีน้ำตอนท้าย
น้ำตอนท้าย
ใกล้บ้านเขาเลยอ่ะ
แล้วดูพี่โต้งแบบ ใช่ใช่ไหม
มันไม่ได้ปิดเสียงก็ ไม่ได้คิดถึงอ่ะดูมันอัดฉันหาความสวยอยู่ ดูอ่ะมันเล่น
คอนเซ็ปต์ยังไม่เลิกก็บอกว่าไม่อยู่ที่พี่ไง ทำไมมันไม่ตอบอ่ะ มัน FaceTime นี่ เฮ้ยน้ำวันนี้น้ำเราไม่ดีเราไม่ยุ่งกับน้ำแล้ว
ของ
เดี๋ยวมาปุ๊บเอ๊ะถึงแล้วกำลังขึ้นเลย
อ้าวอาอยู่นี่อ่ะ เอา ทีมไม่ให้เรานะทีม อะไรพี่เมย์ What
น้ำตาจะไหลถ่ายรูปดีอะ
น้ำมีสาวให้ดอกไม้เขาด้วย เออได้ได้ น่ารัก
อะไร อะไรอะ
น้ำอย่าหาเรื่องคนอื่นเดี๋ยวบ้างขอร้อง
อย่ากำลังโมโหอยู่กำลังอารมณ์เสีย
น้ำอารมณ์ไม่ดี เพราะว่าแทยอนตกเวที
อารมณ์ไม่ดีเหมือนกันอารมณ์ไม่ดีเลยเห็นไหม
เลยปวกอารมณ์ไม่ดีเลย ลืมไปแล้วเนี่ย
อะไรนะ เดี๋ยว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 สามีลูกอยู่นี่ แย่งกันไปอีก
ว่าอยู่นี่เนี่ยยืนอ้วนอยู่เนี่ย
เมียจ๋าดูมันว่า
พี่จะกินถึงด้วย
แหมที่ตัวเองอ่ะอย่าให้พูดนะ
แย่
อย่าให้พูดแล้วนะ ไปปากไม่ปากไม่
ใช่
คำตอบยังไม่ได้เลยนะ
ระวังตกน้ำนะ น้ำไม่ได้เต็มขนาดนั้นแหละ ขอบคุณครับ เดี๋ยวน้ำจะตกน้ำไปบ้างนะคะ
ให้เลยใช่ไหมให้เองเลยใช่ไหม
ได้รูปคู่พี่ออยทุกช็อตคืออะไร
นั่นน่ะ
คือเป็นห่วงคนถ้าถอยอีกนิดนึง
เราไม่ได้ถ่ายคู่น้ำวันนี้เหรอน้ำน้ำคะขอถ่ายรูปคู่ได้ไหมคะ
เอาตังมาโอ้ย
ขอตั้งหน่อยค่ะพี่นิวคะ ได้ครับ เออเราพูดเลยว่าไม่พูดเลย ใครโทรหานะ ใครโทรหาเธอ
เออ
เอ อาร์ ไง ตีตายเลยเมมชื่อคนอื่นเป็น เอ อาร์ เนี่ย ยิ่งเยอะแล้วเราเนี่ย ไปทำอะไรล่ะ